มันจะแหกปากกันค่ะ
เจอยัง
ลืมหยอดสตาร์ก่อนนอนไม่เป็นไร
ยอสตา
ไม่มาพรุ่งนี้อ่ะ
อ้าว
เอา
ดึกแล้ว
เสร็จแล้ว
สองแล้ว
เสร็จแล้ว
เออ
แต่ว่ากินอยู่ก็เลยยังไม่ได้ไปล้าง
เออ
โอ้พูดกับพี่โอปอลคนเดียวตอบเยอะมาก
โอเค
โอเคละ
แล้วพูดกับพี่ไอซ์สองคนแคทด้วย โอเคไหม
ใช่สิโซ่
อ๋อใช่สิเนทเป็นคนพิเศษนี่
เอ๊
เออใช่สิใช่สิ
พี่ไอ ไม่คุยกับเนทน่าจะเป็นพิเศษนะ
รัก V7ก็โหวต V1เลยนะครับ
รัก V1 โหวต V7 นะคะ
ถ้ารัก V1 และ V7 โหวต V8 นะคะ
รัก V1 V7 หมด รัก V1 V7 บวก V4 นะคะ
แล้ว V12 ล่ะคะ
อย่าลืมโหวตให้พวกเรา
อย่าลืมนะคะ
อย่าลืมโหวตให้พวกเรานะคะสี่สาวมหัศจรรย์
ค่ะ พี่ซันนี่เมื่อกี้ถึงกับเดินกลับไปเลย
แหก
มองลึกมองให้ลึกไปกว่านั้น
แหกอะไรกันนักหนาปาก
โอ้แหกปากค่ะ
ป้าตดได้ปะ
นี่ไงพี่ซันนี่แค่บอกพี่ซันนี่ว่าลงแค่
หนึ่งสองสาม
โอ้ยไอ้ตอบกับแกหนึ่งสอง